สวัสดีครับอยู่กับผมช่องเล่นทุกเกมนะครับผมตรงนี้ผมก็มาแจกรหัสไก่ตันเหมือนเดิมนะครับ ก็มารีวิวกันเลย มาที่เลเวลก่อน สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เลเวลนะครับ ตันยังไม่ตันนะ ยังไม่ตัน ก็เป็นอาทิตย์ที่ยังไม่ได้อัปเดตด้วย ก็เงินนี่ โอ้โห สิบห้าล้านเลยเหรอพี่ เป็นล้านเลย แล้วก็มาเงินม่วงนะครับ ปุ่ม โอ้โห ยังน้อยๆอยู่ ถือว่าไม่เป็นไร แปดพัน เอง ก็มาส่วนของหมัดด้วยนะครับ หมัด God Human หก หมัดนะครับ มี mastery หกร้อย max นะครับ ยาวๆ แล้วก็ผลโมจิก็ตื่นด้วยนะ ประเด็น ตื่น อุ้ย สุดยอด นี่ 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 ตื่นซะด้วย ตื่นหมด นี่ ตื่นหมดนะครับ โอเค ส่วนมีกีตาร์บรูคด้วยนะครับ โอ้โห ปั้นยาวๆเลย รหัสนี้คือว่าคุ้มแล้วนะเนี่ย ส่วนต่อไปคือดาบนะครับ โอ้โห แชง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค อุ้ย มีโรงงานเปิดพอดี เดี๋ยวไปหาโรงงานก่อนแล้วกันเฮ้ย ผมโดนยิง เอ้ย มา ไปล่าผลกันดีกว่า โอ้โห ไหวไหมเนี่ย ไหวไหมเนี่ย โอ้โห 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 ไม่รอด ไม่รอด โอ้ อืม เอานอนกับพื้นเลย โอเค ก็มารีวิวต่อนะ รอแป๊บ ชึบ โอเค ต่อไปมารีวิวนี้เลย ดาบ ส่วนดาบเนี่ยมีเคียว สามร้อยนะครับ โอ้โห เอาโห ยังตีอยู่เลย แล้วก็เอ็นมะ สามร้อย ปืนก็มีสองเหมือนกัน ผ้าคลุมอาตาคุรินะครับ แล้วก็ผล ยังน้อยๆอยู่นะ ผลน้อยอยู่ โอเค โอ้ ตายพอดีเลย ช่างมันนะครับ แล้วก็อาคิก็นะ ปึ๊บ อาคิสายลุง โอ้ my god ผมก็จะมาสุ่มผลก่อนเลย ก่อนจะปิดคลิปนะ ชึบ โอ้โห อย่างนี่เอง ได้อย่าง โอเค สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน แจกใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อน กดติดตามกดไลค์ด้วยนะครับ บ๊ายบาย